สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับผม WanboysXDkung Channel นะครับ ในเกม Saiko no sutoka นะครับ ซึ่งวันนี้ไม่รู้จะผ่านไหมนะ คราวที่แล้วผมเดินตามไปเก็บกุญแจในห้องแล้วผมก็โดนจ้วงเลย เออ นะ ซึ่งวิธีได้เหมือนต้องแบบหาห้องไปเรื่อยๆก็หารหัสตามห้องนะครับ มันจะแบบมีเขียนไว้บนกระดานอยู่แบบห้องหนึ่งเลขหนึ่งประมาณเนี้ย แล้วก็เอาไปใส่นะครับ อืม โอเค ซึ่งเมื่อกี้ก็เพิ่งเล่นบาวดี้มาเลย อันนี้ก็เป็นโรงเรียนเหมือนกัน easy โอเค ผมขอข้าม intro ไปเลยนะ พอ อี พี ที่แล้วก็ให้ดู intro ไปแล้ว โอเค แรกๆก็จะ lag โอ้ย lag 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 ชึบ ชึบ โอเค เกม lag เอ้ย นี่ไงกุญแจ เจอแล้ว ชึบ มา มา ดูน้องฉันไม่กลัวหรอกนะ ชึบ โอเค ไปไป ไปเอารองเท้าก่อนเลย รองเท้าของสำคัญนะ เวลากระกระจกแตกจะได้ป้องกันได้ อ้าว ไม่มีเหรอ อ้าว ไม่มีรองเท้าเหรอ เออ ช่างเหอะ เดี๋ยวค่อยมาหา คือเวลาเราล็อกห้องไม่ให้รุ่นน้องมันเข้ามา เออ มันจะพังประตูแล้วกระจกจะแตกนะ ชึบ มา ชึบ เฮ้ย ฉันจะฆ่ารุ่นพี่ หรือจะฆ่ารุ่นพี่ แต่ฉันไม่ฆ่าว่ะ โทษที โอเค เราต้องเกลี้ยกล่อมน้องไม่ให้น้องโกรธเรา ชึบ ถึงปิดประตูยังไงมันก็เข้ามาได้ มันเจอเราแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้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 โห ไอ้รุ่นน้องเร็วเฮ้ย ไม่ยอมรับอะไร ขอโทษ ขอโทษ อ่ะ ดูได้ไหม เฮ้ย จะรูปไงอ่ะ อ๋อ โอเค ตอนนี้กลายเป็นเด็ก อุ้ย มันพังประตูเข้ามาเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย แต่ว่าถ้าเกิดมัน มันอยู่อย่างนี้มันจะ รู้สึกว่ามันจะให้ยาเรานะ อ๋อ อยู่ไหน ขอยาหน่อยน้อง โอ้ย อย่าผลักนะครับ แต่อย่างนี้เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นอีกบุคลิก เหมือนประมาณว่ามันมีน้องรุ่นน้องอ่ะมีสองบุคลิกนะ เออ สวัสดีรุ่นพี่ ว่าไง ต้องการอะไรก็พูดมา แต่อย่ามาไล่ฆ่าคุยกันดีๆนะ อืม ชึบ ทำไมวิ่งไม่ได้หรือมันมี stamina เออ เอ้ยนี่กุญแจ เฮ้ เซนไป เอ้ย เออ มันเอากุญแจไปอีกแล้ว โอ้โห หยุดมัน สวยแล้ว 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 ชึบ ปิด ห้อง ดี สาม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  อยู่ไหน ชิบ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 ไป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  ห้องต้องไปหาฮอลดี เอ้ย ฮอลดีอยู่ฝั่งนี้สิ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยววิ่งรอบโรงเรียนกับรุ่นน้องก่อน เอ้ย เดี๋ยวไปอยู่ชั้นบน โอเค มาดาดฟ้า ดาดฟ้า ดาดฟ้า โอเค ดาดฟ้าที่จูกว้างอยู่นะ โอเค มีไดอารี่นะให้เก็บกระดาษ อันนี้เป็น มันเป็นอีกการหาทางออกหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่น ถ้าเกิดเล่นอันนี้ หาทางออกแบบปกติออกเสร็จก่อน เอ้ย จบเสร็จ เอิ่ม เสร็จก่อนอะ เออ โอเค อันนี้ฮอล A อ่า โอเค ฮอล D อยู่ไหนอะ อันนี้ฮอล C อยู่ชั้นล่างเหรอ เฮ้ย ฮอล D อยู่ไหน มังกี้ดีลูฟี่ นี่ไงฮอล D D เท่าไหร่นะ D สามมุกุญแจมากุญแจมา อย่าขโมยไปนะ ขำอะไร ขำอะไร D หนึ่ง D สอง D สาม โอเค เปิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเข้า เดี๋ยวค่อยไปสำรวจนี้ก่อน โอเค วันนี้มาแบบจริงจังนะครับ ชึบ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  เอ้ย อย่ามาฆ่า อย่ามาฆ่าพี่เลยไอ้น้อง เออ เดี๋ยวแจ้งผอเลยนะ มีฆาตกรอยู่ในโรงเรียนเราเนี่ย ชึบ ชึบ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  มีรองเท้าให้ไหม รองเท้ามันได้จากไหนอะ ปกติมันต้องอยู่ในชั้นรองเท้านี่ เอิ่ม computer room คราวนี้ power room โอเค มา power room แล้วต้องซ่อมไฟไหม จำได้ต้องซ่อมไฟนะ โอเค ซึบ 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 อ่ะ โอเค โอเค มัน หนีก่อนดีกว่าผมว่า ไม่นะป๊อปเฮ้ย ไม่ต้องมาเล่นด้วย ไม่อยากเล่นด้วย ไม่มีอารมณ์เล่นด้วย ขำอีกแล้วขำอีกแล้วไอ้โรคจิตเลย อยากรูป จะรูปยังไงอะ ให้ ให้ เออ โอ้ยหนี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 อุ้ย เกมนี้แหลกนะ ก็ไม่แปลกใจที่มันแหลกกับภาพมันสวยอะ ชึบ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 โอเคจุ มันฉลาดวะ เอ ไอ เกมนี้มันฉลาดนะครับท่านผู้ชม เออ จึ๊บจึ๊บจึ๊บหนีก่อน โอ้แล้วผมจะผ่านไงเนี่ย ชึบ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ที่เดิมเลย ที่เดิมกับ อี พี ที่แล้วเลยที่ผมโดน ชึบ ที่ตอนนั้นผมลงมาแล้วกรี๊ดเสียงดังอ่ะ เออ ชึบ เออ ตามมาทันไหมล่ะ เออ เออ ผมอยากกระโดดลงบันไดมากเลยอะ จะได้ลงไปเร็วๆ อึ๊บเอา อุ้ยผมอยากแบบลูบให้รุ่นน้องมันไอ้นี่มากเลยอ่ะมัน เชื่องอ่ะเออพูดจะเป็นสัตว์เลี้ยงเลยเนาะ อุ้ย มาอีกแล้วผมจะทำไงถึงให้รุ่นน้องกลับเป็นบุคลิกเดิมอ่ะบุคลิกแบบคนดีอ่ะอ๋อนี่ไงเปลี่ยนละ โอเคไปเดี๋ยว โอเคตอนนี้มันอยู่ในอารมณ์ดีแล้วนะ เดี๋ยวไปซ่อมไฟก่อนนะ ผมไม่รู้ว่า ซ่อมแล้วมันจะได้อะไรเดี๋ยวมันจะสว่างอ่ะโรงเรียน อ้าวหายไปไหนละ เออวิ่งช้าทำไมวิ่งช้า ดินพี่เอ้ยเหมือนเจออะไรข้างใน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ล้มสิบสองวิ เฮ้ย เออผมฉันจะหนีได้แน่นอน ถ้าไม่มีแกโอเค ฉันหนีได้แน่นอน โอเคเมื่อกี้มันทำให้เราล้มสิบสองวิมีกล้องวงจรปิดด้วยว่ะ โอเคจึ๊บจึ๊บ โอเคไปไป ปั่นไฟปั่นไฟ ชิบ ชิบ ชิบไป ชิบ ชิบต้องเป็นสีเดียวกันนะกดสีเดียวกันติดกัน แล้วก็อึบ สับ จึ๊บ ไม่ได้อะไร เฮ้ย I know เอาไหมรู้อะไรรู้อะไรรู้ว่าเปิดไฟใช่ไหม ชึบจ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 ึบ จึบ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 โอ้โหมันมาเฮ้ยเฮ้ยแหลกเฮ้ยทำไมคราวนี้มันมาแหลกกว่าคราวที่แล้ว เฮ้ย จึบจึบจึบ โอ้ยเมื่อไหร่ผมจะผ่านเกมนี้สักทีเนี่ยเล่นยากอะ เออเกมเกมนี้กับครูบาดี้อันไหนยากกว่ากันเนี่ยไม่แน่ใจ ชิบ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  เฮ้ยกลับมากลับมาเป็นบุคลิกดีได้แล้วนะไหม ขี้เกียจวิ่งหนีแล้วเนี่ยโอ้โหให้เล่นทั้งวันทั้งคืน ไม่หลับไม่นอนเนี่ยกลางคืนแล้วเนี่ย เออมันได้เวลานอนแล้วนะ ไม่ใช่เวลามาเล่นอะไรนะ เออแล้วแถมมาเล่นที่โรงเรียนด้วยเออแม่ไม่ด่าไง โอเคอันนี้ ห้อง infirmary ห้องพยาบาล โอ้ยทำไมมันแหลกจังอะ ห้อง infirmary ห้องนี้ปะ ไม่ห้องคอมเฮ้ย มันจะเอากุญแจผมไป โอเค เอ่ออ้าว ขโมยไปอีกแล้วเหรออย่าคราวนี้มันจะจ้วงผมอีกไหมเนี่ย หรือถ้าเกิดมันพาเข้าห้องผมจะไม่ตามเข้าห้องไปนะ อี เอาคืนมา เอ้ยมานี่เอากุญแจมาโอ้โหทำไมมันแหลกจังเฮ้ยยังแหลกเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อืมเอาไงดีอะ มันแหลกอะ โอเคมันพาเข้าห้อง โอ้ยแหลก มันแหลกโว้ย ชิบ เอ้า โอเคมันพาเข้าห้องผม ผมไม่เข้า ผมไป ผมไป เฮ้ยมัน เฮ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้โห คำเฮีย เฮ้ย มันติดอะไร โอ้ยโคตรแหลกเลยวันนี้ เฮ้ยมันมันมันแหลกแปลกอ่ะ เขาจะเห็นเขาจะแล้วไม่เห็นแหลกขนาดนี้เลยนี่ ชิบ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  โอเค นี้ห้องเริ่มต้น เฮ้ย มันจะฆ่าผมอีกแล้ว เฮ้ย จะฆ่ากันทำไมเนี่ย ผมไปทำอะไรให้ไม่พอใจฮะ เออ จิบ อุ้ย มาอีกแล้ว เอากุญแจมาให้หน่อยได้ไหมเอากุญแจมา เออ ขำอยู่นั่นแหละ เสพสูบกัญชามาแล้วไง ฮะ อ่ะ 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 เข้าไป อ่ะ เล่นให้สนุกนะ เออ ชิบ จิบ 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 โอเค วิ่งกันอยู่อย่างงี้ทั้งวันอ่ะ ไม่ต้องหาของอะไรละ เฮ้ย ติด ชิบ ไป วิ่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ ว้าย โอ้ย เมื่อไหร่ ยังจะขำอีก ยังจะขำอีกนะ เออ ดูด้วยว่าเล่น อยากเล่นด้วยไหม เออ อี เฮ้ย กุญแจมา เฮ้ย มันลากผมไปไหนกันน่ะ ลากมาห้อง มาห้อง power room โอเค เดี๋ยวดูในตู้ก่อน เฮ้ย โอ้มันเล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบ ชิบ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  ไปไป เฮ้ย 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 เมื่อกี้มันจะเล่น Hide and Seek นะ โอเค ค่อยไปเล่นกับ ไปเล่นกับไอ้คนในเรื่อง Ready or Not อะนะ เออ ไป ไปอยู่บ้านนั้นแล้วก็ไปเล่นซ่อนแอบกัน เออ ใครเคยดูก็จะรู้นะครับว่าเรื่องนั้นมันเกี่ยวกับอะไร เออ ชิบชิบ เฮ้ย โอเค ชิบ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  โอเค อ่า ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นเหรอ เฮ้ย อันนี้อะไร ช่างเหอะ ตอนนี้หนีก่อน โอ้ย ไดอารี่ โอเค ชิบชิบชิบ โอเค อืม เฮ้ย มันจะฆ่าผมอีกแล้ว เฮ้ย ผมไปทำอะไรให้มันเนี่ยอะไม่พอใจอะไร คุยกันด้วยเหตุผลก่อนได้ไหมก่อนที่จะมาไล่ฆ่าเนี่ยฮะ เออ ไล่ฆ่าไร้เหตุผลเหรอ เฮ้ย มี lemon tea เนี่ย เป็นอ่าชามะนาว ชามะนาวมะนาวไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ย มันเสียงเพลงมา เสียงเพลงมา เสียงเพลงมา พึบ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 เดี๋ยวต่อไปก็ต้องไปเล่น I Good Boy นะครับ เออ ก็เป็นโรงเรียนอีกอะ โอ้ยแหลกจังเว้ย มันแหลก มันแหลกแหลกล็อก โอ้ย โอเค ตรงนี้เปิดได้ อึบ โอเค ไม่มีอะไร อึบ ฮึบมาตรงนี้ ชิปเปิด ไม่มีอะไร เฮ้ย มันเป็น โอ้ไม่มีตัวเลขบอกอีก โอเค ไม่มี เฮ้ยทำไมวันนี้มันมาแหลกแปลกๆ เฮ้ย อย่าเพิ่งแหลกตอนนี้สิ อู้ มันมา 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 ฮะ เฮ้ย กลับมาเป็นปกติแล้วเหรอ เชื่อใจได้ไหม โอ้ย ไม่น่าเชื่อใจเลย โหแหลกงี้ ผมว่าเสียงไม่ตรงกับภาพแน่เลย โอ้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  เฮ้ยมัน แล้วกุญแจ infirmary หายไปไหนแล้วอ่ะ ตอนมันขโมยไปอ่ะ อยู่ห้องที่มัน หายซีแก เฮ้ยออกออกโอเค โอ้ย อืม ผมจะได้เล่นดีๆให้มันผ่านไหมเนี่ย เล่นไม่ผ่านสักที โอ้เกมนี้เล่นยากว่ะ ยังจะตามมาอีก มันตามมาอีก ยังจะตามมาอีก กลับมาบุคลิกเดิมได้ไหม บุคลิกแบบ บุคลิกคนดีอ่ะ เออ อืม โอเค ห้องนี้ที่ไอ้นี่ ผมว่าคราวนี้ล็อกดีกว่า เอ้ย ไม่ต้องล็อกอะปิดไว้ แต่ไม่ได้ล็อก โอเค นี่ไงกุญแจที่มันมาทิ้งไว้ ชิป ผมว่าเอาไปเปิดห้องพยาบาลก่อนดีกว่า จะได้เอายา โอเค มันรู้แล้ว ชิป โอเค ไปไปห้อง infirmary อยู่ชั้นสองใช่ไหม โอ้ยยังแหลกเลย ถ้าแหลกไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม ไม่ใช่ความผิดผมนะ ชึบ โอเค ตึ๊บ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเออห้อง infirmary อยู่ไหน infirmary ชึบ อืม บางทีมันก็แหลกบางทีมันก็ เดี๋ยวผมต้องไปปรับกราฟิกเป็น low แล้วเพราะผมปรับเป็น medium อยู่ โอ้ยเฮ้ย เออเออ อะไร โอเค ไป อันนี้ power room อืม ชิป ชิป โอเค ไป infirmary infirmary อันนี้ห้อง อันนี้ห้องอะไร อันนี้ห้องอะไร ห้องไม่รู้อะจะสำรวจไว้ก่อน ชิป มาอีกแกมาอีกแกมาอีกแกนี่ infirmary เปิด โอเค เปิดไว้ก่อน โอเค อุ้ย อุ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อืม มาเจอผมแล้ว อืม จุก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  อือเฮ้ย มันจะบอกโค้ด เฮ้ย กลับมาอารมณ์ดีแล้วนี่ โอ้ เออ ถ้าอารมณ์ดีก็ไป หน้าผมโง่อย่างเงี้ย โอ้ย ทำไมไม่ยอมให้ผมออกไปฮะ ทำไม ทำไมไม่ยอมไม่ยอมให้ฉันออกไปสักที ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่เลย อยากกลับบ้าน ผมอยากกลับบ้าน โอเค ตรงนี้มีอะไร โอเค ยาอยู่ไหน ยายายา เอ้ย นี่ห้องที่เพื่อนเราโดนฆ่านี่หว่า ไอชิป อ่า ตอนนี้หายานะครับ ห้องนี้มันต้องมียาสิ ห้องพยาบาล ยาอยู่ไหน ยา มายามา ไม่มียาเหรอ แปลกอ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่ ชิป โอเค ได้ยี่สิบห้าเฮล โอเค ไป ซี สอง โอ้ยแหลก มันแหลกอ่ะ โอ้ยแหลก โอ้ย มันจะไล่ฆ่าผมไหมเนี่ย โอ้ยแหลกมากเลย อือเมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากมันสักทีเนี่ย เออ เดี๋ยวก็อารมณ์ดี เดี๋ยวก็อารมณ์ไม่ดี เดาใจยากเหลือเกิน ในสาวน้อยคนนี้ มามา พร้อมจูกอะ มีกุญแจไหม โอ้ชึบ ชึบ ชึบ มา มา พร้อมจุกนะ พร้อมจุกนะ จะมาก็มา มา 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 มาแล้วหมาน้อย เอ้า ไม่มา ก็มันไม่ใช่หมา เออ มันไม่ใช่หมา มันเรียกแบบหมาก็ไม่มาหรอก อือฮึ อ่า ฮอลซี โอเค เจอมาแล้ว เจอมา โอ้ย เผลอเหยียบ อย่าซุ่มซ่ามไปเหยียบอีก อุ้ย โอเค เปิด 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 โอเค ไปไป มีอะไรไหม มีไหม ตัวนี้ไม่มีเลข เป็นแค่ตัว X อย่างเดียว หนังโป๊ไง อึ๊บ โอเค ชึบ เฮ้ย ห้องนี้เรายังไม่ได้มาใช่ไหม เฮ้ย นี่ ซี สอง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  โอเค จำได้อยู่ ซี สอง อยู่ไหน ตอนนี้เริ่มจำแมปได้แล้ว แต่จะเอาตัวรอดจากมันยังไงนี่แหละประเด็น ปัญหาใหญ่เลยอะ เดี๋ยวต้องรีบเอาไปเปิดก่อนนะครับ ขอมันไม่ไม่มาขโมย อุ้ย ขอมันไม่ขโมยก็พอ ขอแค่ไปเปิดห้องแต่ยังไม่ได้เข้าไปสำรวจอะเฮ้ยเฮ้ยเจอไงเจอรองเท้าแล้ว อ๋อ มันสุ่มเกิดตามชั้นรองเท้าแต่ละที่ มันไม่ได้มีชั้นรองเท้าที่เดียวนะ โอเค ต่อไปรีบไปเปิดห้อง ซี สอง ก่อนนะ ชิปชิปอ๋อ มันจะคงไม่ดักข้างหน้านะ โอเค ซี สอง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  โอเค ไปไป แล้วก็หนีกันตรงนี้ โอเค เมื่อกี้เจอรองเท้าข้างล่าง เดี๋ยวเราไปหยิบไปเก็บรองเท้ากัน อืม เออ รองเท้าอยู่ฮอบีใช่ไหม โอ้ยแหลกแหลกจังเลย แหลกจังเลย แหลกจัง มันแหลกเกินไป โอเค รองเท้า แล้วผมนึกว่าต้องเอารองเท้าให้น้องใส่ Hey you เออ I will kill you ทำได้ก็ทำสิ เอ้ย อย่าไปท้ามัน ชิบ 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 โอเค I will kill you ไอไปแล้วใส่อยู่ไหนละไอ้คนญี่ปุ่นนี่ก็ต้องฟังภาษาญี่ปุ่นออกใช่ไหมเออ จึ๊บ โอเค เปิดมีอะไรไหม ตรงนี้มีไหม มีไหม โอเค ไม่มานะ มีไหม ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรให้เลย โอเค อุตส่าห์หากุญแจห้องนี้ แต่ก็ไม่เจออะไร เออ ขอบคุณ ทีหลังไม่มาแล้ว โอเค ห้องนี้เราสำรวจไปหมดยัง เฮ้ย ทำไม โอ้ย มันมา มันมา อุ้ย หนีแล้ว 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 ไม่อยู่แล้ว มันจะฆ่าผมอีกแก อุ้ย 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 แหลกอีกแล้ว เหมือนเวลามาอยู่ใกล้เราจะแหลกนะ เออ ก็ไม่แปลก อืม ไป เฮ้ย ไปห้องสมุดสิ เผื่อห้องสมุดมีอะไร ยังไม่เคยสำรวจห้องสมุดเลย มา จับทางได้อยู่ โอเค นี่มีอะไรไหม ไม่มี เฮ้ย เพลง เสียงเพลงมา เสียงเพลงมา มาอ่านหนังสือกันดีกว่า มา เล่นกันสนุกแล้ว อืม ก็ไม่สนุกหรอก มันสนุกอยู่คนเดียว แต่เรามาอ่านหนังสือกันดีกว่า ผ่อนคลายมา เออ มาอ่านหนังสือกันดีกว่า สนุกสนุกเนี่ย หาโดจิ หยอกหยอกหยอก อืม โอเค ไปนะ อึ๊บ อู้ย มาเย่ อ่ะ อ่ะ มันลากไปไหนอีก เอ้า เอ้า ทำไม มือบั๊ก เอามือบั๊ก เอา เอา เอ้ย เล่นซ่อนแอบอีกเหรอ มาเล่นได้ไหมอะ โอ้ย เออ ฉันรู้ว่าฉันจะออกไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีแกมาขวางนะ ไอ้ขับ ไอ้ขวางโลก หยอกหยอกหยอก เออ แต่ถ้าเกิด แต่ แต่แกเป็นผู้หญิง ฉันก็จะให้อภัยแก หยอกหยอก ผมไม่ได้บ้าผู้หญิงขนาดนั้น ชึบชึบชึบ ฉันจะให้อภัยแกถ้าแก ถ้าแกเลิกไล่ฆ่าฉันนะนะ เข้าใจไหม ไอ้รุ่นน้องกระตกตก เห็นนะ เห็นนะ ไม่ต้องมาแอบมองหน้าห้อง เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรอะ ชุดเมด เฮ้ย ไปให้น้องใส่ได้ไหม มันจะ มันจะเก่งขึ้นไหมหรือว่า เฮ้ย น้องน้องใส่ชุดเมดก่อน ดรอป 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 ทำให้น้องอารมณ์ดีขึ้นไหม อันนี้ไงชุดเมดใส่สิ เออ มาเป็นสาวรับใช้มา มา มา เริ่มเป็นฆาตกรมา ชิบ อ่ะ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ เนี่ยชุดเมดเนี่ย เนี่ย ใส่น่ารักจะตายไม่ใส่เหรอ เออ คนเขานิยมใส่กันขนาดผู้ชายยังใส่เลย เออ ไม่เอาเหรอ ไปไป เออ แต่ง อยากแต่งตัวในห้องเหรอ มามามา เข้าห้องนี้มา เฮนูเขามาดิสิ อ่ะ ดรอป โอเค แต่งตัวไปนะ แต่งตัวไป แต่งตัวไป อ่ะ ให้เวลาแต่งตัว เฮ้ย หาย อ่ะ เตรียมชุดเมย์ไปก่อน เผื่อมัน เผื่อน้องต้อง ดูน้องอยากใส่ โอเค ไป เออ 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 เฮ้ย จะขอชุดขอดีๆก็ได้ เฮ้ย มันบีบคอ มันบีบคอ โอเค สรุปคือไม่เอาใช่ไหมชุดเมย์เนี่ย เออ คุณอุตส่าห์เก็บมาให้ก็ไม่เอา โอเค ห้องนี้มาแล้ว อุ้ย มันดักอะไรตรงนี้เนี่ย จะเอาไหมชุดเมด เออ ไม่เอาก็บอกดีๆ อุ้ย มาครับ อุ้ย ห้องนี้เหมือนยังไม่ได้มาสำรวจเลย เข้า เข้ามาแต่ไม่ได้สำรวจ อ๋อ คราวนี้ไม่ถือมีดมาเหรอ ปึ๊บ ถ้าเจอกุญแจมันขโมยแน่เลย เออ เอาเลมอน เอาชามะนาวไหม ชามะนาว เดี๋ยวมาชามะนาวเนี่ย เอาไหมชามะนาว เอ่อ ชามะนาวทำอะไรเดี๋ยวแค่ตกแต่งงั้น มีมีดด้วย เอามีด เอามีดมาแทงคืนได้ไหม ฮะ ทำ ทำกลับแทง แทงมาแทงกลับไม่โกงนะ เออ เข้าใจไหม อืม เนี่ยไปอาบน้ำก่อนได้ไหมเนี่ย เลือดเต็มตัวเนี่ย ไปอาบน้ำก่อน เนี่ยกลิ่นเหม็นเนี่ย ไอเลือดมีกลิ่นไหม ไม่รู้อะ เออ ไปอาบน้ำก่อน ตาแดง โอ้โห เป็นโรคตาแดงไปหาหมอก่อนไหม เออ เดี๋ยวออกค่ารักษาให้ หามองกันไหม แต่ก่อนอื่นไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยชุด maid มีให้ เออ ชุด maid มีให้เปลี่ยนตัวเปลี่ยน เปลี่ยนชุดก่อน เออ เดี๋ยวมองหน้าไม่ตอบอีกยิงเหรอ ยิงเหรอ เอาเดินตาม โอเค ตามข้าพเจ้ามา โอเค อยากเจอกุญแจนะ แต่ถ้าเกิดหยิบกุญแจมันน่าจะ เอ้า โอ้ เอ้า ไอ้ลากผมมาที่ไหนเนี่ย อึ๊บ โอเค คราวนี้ไม่หนีแล้ว ขี้เกียจจะหนีแล้ว อ่ะ หาของในห้องเลย อึ๊บ I will be back soon กลับมามันฆ่าผมแน่เลย โอเค โอ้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 แหลกแหลกแหลก ตรงนี้ ชึบ อึ๊บ อุ้ย ไม่เพื่อน เพื่อนคอขาด ถ้าน้องเห็นมัน ถ้าน้องเห็นน่าจะโกรธเรามากที่เราไปเจอ มันหึงเราเหรอ มันคิดว่าเราเป็นเกย์เหรอ หรือว่าอะไร เออ โอเค อย่าซ่อนในตู้นะ ไม่ปลอดภัย เกมไหนก็ไม่ปลอดภัยอ่ะในตู้อ่ะ เออ หลายเกมแล้ว โอ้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  โอ้จุกจุกจุกโอ้ยจุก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 ไอ้จุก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  master จุก master อู้ เหนื่อยดิเหนื่อยดิเหนื่อยดิเออเออรู้ว่าเหนื่อย ถ้าเหนื่อยก็เลิกได้แล้วอืมไปพักผ่อนบ้างไปเออไปกินชามะนาวเมื่อกี้ไปเออ โอเคไม่ตามมานะ ไปไปไหนต่อดี อ่ามาฮอดี แต่ชุดเมดก็ไม่เอาเนี่ยคนมีน้ำใจอุตส่าห์เก็บมาให้เนี่ย เออ โอเค ชิปเปิดห้องนี้มีอะไร เลือดเหลือร้อยยี่สิบแปดนะ ชิปอืม ไป เฮ้ย ไม่ต้องมาเรียกเลยอุ้ย หัวเพื่อนเหรอ อ๋อเมื่อกี้คอมันขาดแล้วมันแยกหัวกับแยกตัวมา เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว อือบูบูบูจุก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  master จุก master จุก master ชืบ อ้าวเรียกผมอีก ให้รูปไหมไม่มีปุ่มให้รูปผ่านอย่างเดียวโอ้ยมันด่าผมโง่แก สามคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะโอเคปากกราฟิกไม่รู้โอเคผมว่าคลิปมันน่าจะยาวไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี หน้ากัน อี พี หน้าไม่รู้จะผ่านไหมนะเดี๋ยวผมต้องไปแบบศึกษาคนไปดูคนอื่นเล่นแบบเยอะๆแล้วแหละ ผมดูแค่ไม่กี่คลิปเองที่คนอื่นเล่นโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ